เพื่อนส่วนมากก็จะล้อกันว่าอีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีหนูก็ขาดความมั่นใจนะคะ หนูก็เลยอยากขาวให้แบบเพิ่มความมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ อยู่ปี 3 แล้วค่ะ หนูเป็นคนผิวไม่ขาวค่ะ แล้วก็ไม่ดำมากค่ะ ที่เห็นผิวหนูแบบนี้ค่ะ ก็เพราะว่าหนูขี่มอไซค์ไปเรียนนะคะ หนูพักอยู่มอใหม่อะค่ะ หนูก็ขี่ไปมอเก่าอะค่ะ ระยะทางก็ห่างกันประมาณ 10 กิโลอะค่ะ ต้องขี่รถตากแดดทุกวันเลยค่ะ ตากแดดทุกวัน แล้วทีนี้มันก็ทำให้แบบผิวคล้ำอะค่ะ แดดสะสมอะค่ะ มันก็เลยทำให้ผิวดำอะค่ะ หนูก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ เวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่กล้าแต่งหน้าไปเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาแต่งหน้าเข้าไปมันก็น่าจะเป็นโทนสีเทาไปเลยอะค่ะ <laughs> แล้วมันคณะนี้มันต้องแต่งหน้าด้วยอะค่ะ แล้วหนูก็ต้องใช้ผ้าปิดปากปิดไปเรียนทุกวันนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเลย แล้วก็ เสื้อผ้าก็ใส่ส่วนมากจะเป็นสีดำสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่สีสันไม่ค่อยได้อะค่ะ หนูไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นะคะ คือในกลุ่มอะค่ะ หนูเป็นคนที่ดำสุดอะค่ะ แล้วเพื่อนชอบล้ออะค่ะ ว่าอีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยอยากขาวสักครั้งอะค่ะ อยากสวยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคสวัสดีครับน้องเบียร์
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช้นีออนประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ หนูก็รู้สึกว่าหนูใช้นีออนมาผิวมันสว่างขึ้นนะคะ นิดนึงค่ะ เรารู้สึกได้อะค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีคนทักค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามันใสขึ้นสว่างขึ้นนะคะ
ครับน้องเบียร์
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
วันนี้เบียร์มาเรียนค่ะคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
เรียน
ตึกอยู่ที่มอเก่าค่ะ
ครับ
หนูใช้นีออนมาประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ รู้สึกว่าใสขึ้นนะคะ หน้าก็ใสขึ้นค่ะ
อ๋อโอเค
ผิวก็ใสขึ้น
ไหนดูแขนหน่อยดูแขนหน่อยดูแขนหน่อย
เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
มั่นใจขึ้นค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะคะ คนที่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนที่เรียนด้วยกันก็เริ่มทักกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาเรียนค่ะ ใช้นีออนประมาณ4อาทิตย์แล้วค่ะ ก็มีคนทักนะคะ ทักเยอะขึ้นว่าผิวสว่างขึ้นค่ะ มีความสุขมากค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีแต่งหน้าบ้างแล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล้ามากขึ้น มั่นใจมากค่ะ เดี๋ยวนี้ใกล้เต็มร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆบอกว่าก็ถามว่าใช้อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็แนะนำว่าใช้นีออนค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้นีออนประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ กล้าใส่ขาสั้น <laughs> เดี๋ยวนี้ใส่ขาสั้นบ่อย แต่ว่าเวลาออกไปไหนก็จะหวงผิวมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ กลับไปบ้านแม่ก็ทักอะค่ะ ไปเล่นบ้านอย่างนี้ก็ทักว่าใสขึ้นขาวขึ้นใช้อะไรมา หนูก็บอกใช้นีออนมาค่ะ ภูมิใจมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปข้างหลังดูไหมคะ ที่เดิมอะค่ะ ไปถ่ายดูเปรียบเทียบผิวหนูว่าหนูขาวขึ้นไหม ตรงนี้เป็นที่แรกค่ะที่พี่เอมาเจอเบียร์ค่ะ ก่อนรีวิวนีออนค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าใสขึ้นค่ะที่เดิมนะคะนี่ หน้าหนูก็ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะแล้วรอยดำอยู่ตรงหน้าตอนนั้นมันเป็นรอยดำเยอะอะค่ะ ตอนนี้ก็หายค่ะ แล้วก็ดีขึ้นใสขึ้น มั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็อยากขอบคุณนีออน ขอบคุณพี่เอมากๆค่ะ ที่ทำให้หนูมั่นใจ แล้วก็แบบตอนนั้นใส่เสื้อผ้าก็แบบโทนสีดำสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็กล้าใส่สีสันมันใสขึ้นไงคะแล้วก็กล้ามั่นใจมากขึ้น ขอบคุณนีออนค่ะ ที่ทำให้หนูสวยขึ้น หนูคิดว่าถ้าใช้ไปอีกก็จะขาวขึ้น แล้วก็จะดูแลผิวมากกว่าเดิมค่ะ จะใช้นีออนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ